สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัวพาเลาะครับ นี่ก็ ไปอีกแล้วครับนี่พาเลาะอีกแล้วครับ ซาเล้งคู่ใจของเฮา ฝนตก ตกเมื่อคืนครับเมื่อคืนนี่ ตกคักตกแน่ ฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องโอ้เป็นตาย้านคักครับ ที่ออก ออกไปว่าจะออกไปเบิ่งกัน เพิ่นยกกระดุ้งครับยกยกกระดุ้งยกยอเฮานี่แหละแต่ภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นว่ายอเนาะยกยอแต่ว่าเฮาก็อีสานเฮาก็ ว่ายกกระดุ้งนี่แหละครับ เทื่อปลาน้อยลงดอกที่ไปขอนำเพิ่นมากิน นี่ไปเบิ่งเพิ่น พุ่นละครับอยู่อั่นทางทงพุ่นแหละ ตอนนี้กำลังจะออกจากบ้านครับ ฝนหักก็เอื้อน โอ้นอนมัดมือครับ ฝนตกลิ้นได้มัดมืออีกนะครับตกแต่กลางคืนมา โอ้เป็นตาหน่าย อย่างนี้บ่มีโอกาสได้กรีดเลยครับ เอ้าพร้อมแล้วก็ ไปเบิ่งนำกันได้แล้วครับ นี่ครับ พิษของฝนตกเมื่อคืนนี่ครับมาเบิ่งนำกัน น้ำขึ้นน้ำนี่ก็ ก็ยก
เด็กเด็กเขา
ยกกระดุ้งเนาะครับเนาะอันนี้ภาคอีสานเขาก็ว่ากระดุ้ง โอ้ก็ได้อยู่ด้วยล่ะครับนะ โอ้ปลา
เขาน้อย
ปลาน้อยครับปลาน้อยไปมกปลาซิวน้อย
แดดแย่งออกมาหั่นมาดีบักบิดมาพอดีเห็นมันกับเนื้ออ่อนสะดุ้ง
ฝนตกมันแล้วมัน
วันนี้ฝนตกมามันก็บ่มีแล้วนี่
เออเขามาเฝ้าเอาโลด
ยายเป๋ได้แต่ยายเป๋อะไรพอได้เก็บแน่ เออผู้อื่นก็บ่ได้ดอกยายเป๋กับยายลีพอได้เก็บตัว
ฝนตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยมดมือมดคืนเมื่อคืนทั้งฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้อง ตกคัก ย่านโทรศัพท์ก็ได้ปิดไว้เนาะ ไว้ฟืนไว้ไฟถอดไว้เมด ปัดยามมื้อเช้ามาเพิ่นเดี๋ยว เดี๋ยวตกเดี๋ยวเช้าอยู่เนาะ ก็สิแห้งก็แห้งอีหลีใครละบ่
แหงพวกที่ทุกแดด
เออมันท่วม ฟ้าป่ากินดาวโลดพุ่นน่ะ เพิ่นก็ได้อยู่เด้ล่ะครับเป็นยกกระดุ้งเห็นบ่นะ ปลาซิวครับปลาซิว โอ้ไปมกไป ได้หลายเฮ็ดปลาแดกปลาซิว มอมปั๊บงอมปั๊บพุ่นเด้ครับยามกินน่ะ
ส้มปลาน้อยเลยเนาะ ส้มปลาน้อย
เฮ็ดส้มปลาน้อยปลาจ่อมแหละ
ยกรู้
อยากให้ยายดีเบิ่งอันนี้
อ่ายก
โอ้ย
เบิ่งคักๆครับบัดนี้
มีบ่บ่มีเลย
เออรอบนี้บ่ปานใดอ่าก็ได้ปลาน้อย
มันห้างใดอยู่บ่นั่น เอาห้างใดใครในยุติ แกะตัวอยู่กลางเขาก็ได้
แต่มันห่างเนาะของข่อยของเจ้าเส้นเดียวเนาะ
อืม
ข่อยเส้นสามของเจ้า
อืม
ข่อยก็ได้แต่ตัวใหญ่ๆแหล้ว
ยกมือนั่นสิ เออ พอได้หมก
นะครับวันนี้ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพอเฮ็ดแล้วแรงแล้วง่ายอยู่เด้อ นี่แหละครับวิถีชีวิตของ
ชุมชน
ชุมชนชนบทของเรา หาอยู่หากินครับ
คือบ่ได้หลายว่าบ่มีอยู่บ่มาใช่
บ่
อัน
มื้อมื้อเช้านี่บ่ได้จ้า
อยู่ทางคออันทางหนองยาวบ่ได้วะเนี่ย
มันบ่มีนะ
บ่มีน้ำบ่ทางพุ่น
ไม่ได้ไป
เพราะว่าฝนมันก็แห้งอยู่ล่ะเมื่อคืนนี่โอ้แห้งคักแห้งแน่เนาะ
เมื่อคืนมื้อเช้านี้อีกเลย
มื้อเช้าก็ยังมาอีกโอ้ย
แต่คราวนี้ก็ยังบ่หลายเนาะ
ระบบเปิดโอกาสให้คนได้กรีดยางกรีดยาง
ชาวสวน
ชีวิตชาวสวนยางเก่งครับ
โอ้โห ไปซื้อหรอกมันบ่มีเงินใช้ อย่าง
อ่ะเบิ่งแล้วครับยกแล้วครับยกขึ้น
โอ้ ยา
พอดีเลยคน
โอ้
ดู
เกิดเขา
เจ้าได้คนเดียวครับ ได้หลายกว่าหมู่พุ่นน่ะ
ใครก็บ่มียกเยอะติ
ข่อยไปเก็บเอาน้ำมันนี่ข่อยอ้อมขึ้นมาแต่ทางใต้สิเนาะ ขนาดเส้นสามอันนี้เส้นเดียวรอดมาดิโอ้ โอ้รอดไปเยอะ เออเออเออ เออเดี๋ยวได้กิน
อันนี้เพิ่น อันเพิ่นย่านเปียกนะครับเพิ่นใส่เสื้อกันฝนมาเนี่ย
แสดงว่า
นุ่งเสื้อกันฝนลง
แสดงว่ามันเงยนี่
อยู่ในน้ำ แช่อยู่ในน้ำพุ่นบัดนี้ มันบ่หนาวได้ครับคันเฮาใส่เสื้อกันฝนนี่
เขาตั้งงกง่ายพร้อมเด้อคันไปเด้อเอาลงอยู่นี่
โอ้คันมีน้ำไหลจักหน่อยเนาะสิคักอยู่นี่ ยกปลาสิได้หลายอยู่ได้นี่
โอ้ยยามมันแดดนี่ก็ได้อยู่ดีเนี่ย
มัน
หลายคนเก่าอยู่ว่าสุนามเนี่ย
ตายกับเจ้าอยู่
เก่าเนาะก็ดีเนาะเอามา
อืม
หลายก็หลายซับนี่
อ่ายกอีกแล้วครับ
เออ
อ่ารอบนี้ไม่ได้เท่าไหร่
มันก็มีที่ใครแน่
พลตอนนั้นได้ครับบาดนี้พล กระดุงห้างตอนนั้น ห้างกระโมสาม
เป็นจ่าย
เส้นสามตอนนั้นอันนี้เส้นเส้นเดียว หนึ่งจุดสามเซน มันเป็นน้ำบ่ใหญ่ครับ มันเป็นห้วย น้อยๆมันไหลมา มันหันยาวครับเนี่ย
น้ำมันให้
คันเป็นแม่น้ำใหญ่ๆมันสิ ได้หลายอยู่ครับ กระดุงยกกระดุง
น้ำบ่หลายค่ะน้ำหลาย
น้ำมันบ่หลายมื้อนี้ มันก็ ปลาก็ลงมาจากห้อมเดียวนะครับน้ำไร่น้ำนาเขาเจ้าพู้นไหลลงมา
ช่วงมันได้หลายๆค่ะจะค่อยมาถ่าย
จากช่วงใดแหล้วช่วงใดหลายๆข้อยก็บ่อยู่บ้านนะลางเทื่อก็ข้อยไปก็ไปเฮ็ดงาน
ไปทำงานก็บ่
ฮะ
ไม่ใส่เดียวอยู่ว่าคือมันตอนเปิดสิ
ได้
นะ
เดี๋ยวลุ่มบอกว่า ให้มัน
ใส่
ไม่ใส่น้ำน้อยเนาะ
ใจเหลือเห็นอันนั่น ก็เลยเดือนสิบ ก็เลย
แต่เก่าอั่น เดือนสิบเอ็ดนี่มันเออเดือนสิงหานี่มันฝนอยากห่วยเลยเด้เนาะ
บ่สิหายเด้หนักนะ
บ่กันยาเด้
โอ้ยน้ำมันอยากนั่นแหล้วแต่กี้อยู่
กันยา
กันกันยาเดือนวันที่แปดที่เก้าที่สิบพันแข้งเงาแล้วก็บ่มีกฎเด้อ
เออแข้งแข้งงาบงกาแล้วก็ที่หก
ตลาดอยู่เด้
ต้นบาง
กันไทย
โอ้ที่
สี
โอ้แตกครกซัวแล้วครับบัดนี้
โอ้
โอ้ขออีปี
นี่มันก็มาท้ายพูดน่ะ
เบิ่งเบิ่งเออแน่
คักคักตัวนี้น่ะ ปีอะไรบ่มีมีเงินบุญยกหรอวะบุญ ยกหรอวะ ยกทำไม เอาไปได้โคกภาพแท้
แต่ปลาขาวมุนเนาะ แต่ปลาขาวมุนไม่ส่วนแหละ
ปลาขาวมนน้อยบ่
ขาวมุนเนาะ
อ่อนอยู่ดอก
ปลาขาวมน
แล้วซ้ำของอีปีใครอยู่เนาะ
อืมใครเจ้าของเขาเนี่ย
ใครก็คันคันมาแล้วบอกว่าจะซ้ำไปแล้ววะอันนี้ก็บ่มาซื่อๆฮะ
หาก็สิ หาก็จะมาได้นะเดี๋ยวดี หาก็จะได้ซ้ำนี่นะ
จังหวะก็เห็นอยู่บ่
ช่วงนั้นเฮงบ่ได้เป็นมีเป้า
เนาะ
ช่วงเจ้ามาเบิ่งทันนี่เดี๋ยวพา
กับเป้า
เออ
กันยืดลงไป
ว่าซื้อกูก็มั่นตอนเนาะกูก็เห็นอยู่
คันบ่ คันบ่พากันทุ่นเหรอวะพากันหนีแล้ว
อืม กูเห็นอยู่ ว่าซื้อกูก็มาเลยเนาะ เห็นแล้วบอกนิดเอามาเอาบ่มันไทยแล้วบ่สู้อ่ะ
เอาเห็นว่าให้กูอยู่เลย
ไปทำให้กูก็บ่อยู่เลยบ่มาเลย
โอ้ย มาโลด
ฮะ
พยานป่าเลย
เออกูก็บ่อยู่เลยกูมาเลย
ป่าลงมันเป็นอย่างนี้
มันก็คือกันกับเฮาไปไหลมองแหล้วจักสิได้บ่ได้
จะสิได้บ่
อยู่จนว่าเมื่อยแอกแลก
คืออันนะ คือเฮาไปไหลมองปะเอิงนั่นแหละ
<laughs>
เพราะว่าจะไปไทยเนาะ เออไปแล้วตัว
ก็มีบาทได้บาทบ่ได้ล่ะครับ บาทได้หลายบาทได้เทื่อละสองสามตัวเก็บเล็กผสมน้อย
บ่ได้กินหรอกว่าเขาก็บ่มากินว่า ใครก็ว่าใครเนาะ
ลงไหลที่กันก็ได้
โอ้ย ขาอัน กระดูกอันเฮ็ดใหม่ได้แล้วมึงมันหักเบิดละหั่น ดามแล้วดามอีกอยู่ ปานมืออาชีพพุ่นเด้ <laughs>
อืม
อาชีพ ว่าซึ่งทายนี้ไปทายแปดได้ได้ปะเอิญ มองละแปดละเก้าโอ้ ไม่ได้ได้
ก็สะอ่อนเนาะ
ได้ อืม
ว่าแล้วว่างนึ่งนั่นก็จะไปใส่เบ็ดย่างน้ำขึ้นใหม่ๆหั่นน่ะ มันปลาครึ่งหั่นน่ะปลาครึ่ง
เออแม่ก็เป็น
อืม
น้อยหั่นน่ะ
น้อยเนาะ
ได้ได้ได้ว่า
มื้อเช้านี้ผู้ใดผู้ใส่อยู่หั่น ข้อยไปเบิ่งอยู่ตะฝั่งโกงอะ
น้ำแห้งแล้วมันบ่ได้
อืม
น้ำแล่นขึ้นหั่นนะมันได้
ใส่เบ็ดปลอม
อืม
เห็นเขาเจ้ายามอยู่มื้อเช้านี้
ตัวละสองตูนได้โล
อ่ายก
บ่ได้ดอก
อ่าบาทละสามสี่ตัวครับ
เขาก็ถือกัน เขาก็ถือกันครับ
ครับถ้าฝนตกลงมามันก็ บามันก็สิบ่ได้ครับเป็นหยังบุ มันรู้จักกันบะ คันฝนรินน่ะบ่ได้โลดคันแดดออกแน่พัน
ถ้าฝนงดนะก็ได้
อืมคันแดด
โอ้ พาอยู่นี่เด้อ
เออ
เอามานำอยู่คันบ่มี
แต่สอดหัวเขาบอกว่ามันเป็นยัง
บ่โอ้
อ๋อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการ แชร์ภาพส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ